วันนี้วันที่ 8 เนาะเดือน 8 skin Hayate เข้า เดี๋ยวเราจะมาลองสุ่มให้ทุกคนดูกันค่ะ เรา ต้องรับเป็นเหรียญนี้ใช่ไหม เพราะว่าเราจะไปต่อกับ skin มา อีก10ครั้ง <coughs> ดวงเราจะแย่หรือเปล่า ไม่ได้อะไรเลยรอบนี้ skin เราก็ต้องไปกันต่อ อ่ะ มี100เหรียญแล้ว เราจะรอดไหมอ่ะ อย่าเสียเลย ไม่อยากเสีย เมื่อกี้ได้อะไรไม่ได้ดูด้วยนะ เป็นเจ้าของแล้ว โอ้ เรามี skin นี้แล้ว <coughs> ไปค่ะ ฟรีของเรา ปึ๊บ เอาละค่ะ ไปกันต่อ โอ้ย มัน ได้น้อยมากๆ ทำไมคนอื่นเขาดวงดีกันจัง แต่ว่า เราได้ค่อนข้างน้อยเลย ไปกันต่อค่ะ <coughs> เราต้องไม่เกลือสิ ทุกคน 10เหรียญกับเอฟเฟกต์ จอมชนคิดหรือคนนั้นมาให้เราหน่อยได้ไหม ไม่มีวี่แววว่ามันจะมาเลยทุกคน มา ของฟรีจะหมดแล้วนะ <laughs> ต่อไปเป็นของเสียตังค์แล้วทุกคน โห เราต้องมาดูกันเลย แบบ เราน่าจะ ค่อนข้าง เฮ้ย ก็ไม่แย่นะ สำหรับฟรีที่ได้ <coughs> ไอ้นี่ อ่ะ ต่อไปเสียตังค์แล้วทุกคน ฟรี 80 ปองที่เราได้มา คือได้มาทั้งหมด 493 เหรียญ ก็คือขาดอยู่อีก 800 กับคอเสียตังค์ มาลุ้นกัน <laughs> จะรอดไหมเนาะ รอดไม่รอดต้องรอดูค่ะ ใช้แว่น โอเคเลย ไป ได้ 5 ใบ โอ้ย ปีก 60มาค่ะ โอ้ย น้องจะออกมาให้เราก่อนไหม <laughs> ว้าย <coughs> โอ้ย กี้นะ ขอตรงนี้เป็นสกินแบบระดับดีๆหน่อยได้ไหม 600แหละ ครึ่งทางแล้วทุกคน กัดฟันสู้ ใช่ไหม เราต้องกัดฟันสู้มัน ให้รู้แหละ จะรอดหรือร่วง อ๋อ <coughs> แบบ กี้โอ้โห อุ้ย นี่มันได้สุ่มอีกรอบนึงนี่ เป็นเจ้าของแล้ว อ่ะ ได้มาอีก เป็นเกือบ700ปองแล้ว มา <coughs> ไม่มีวี่แววเลยนะครับ <laughs> ไม่มี โอ้ 40 ปอง เราจะเป็นคนที่เกลือที่สุดหรือเปล่า ตอนนี้จะหมดไป1,000แล้วค่ะ 1,000 ปอง หมดไป900ปองแล้วนะทุกคน ตรงนี้ มันเห็นแต่หน้าสกินเดิมๆมากเลยอ่ะ ขออะไรดีๆให้เราหน่อยได้ไหม <laughs> เริ่มท้อใจแล้ว โอ้ my god ก็ยังไม่ได้อะไรมานะ ตรงนี้เป็น skin เรามีแล้ว limited ตรงนี้ ขาดอีก300นะคะ จะเสียอีกเท่าไหร่ มาดูกัน รอบหนึ่งมันก็ตกขั้นต่ำประมาณ40 เพราะมันได้ skin ก็คือสุ่มทุก40เนี่ยคือเราได้ base ขั้นต่ำแบบต่ำแบบต่ำจริงๆ อ่ะ คนอื่นเขาสุ่มกันง่ายมากเลยอ่ะ พอแบบเป็นเราที่แบบเราตั้งใจอะไรเงี้ย ก็ต้องมาดูกันว่าแบบจะเสียไปเยอะไหม อ่ะ โอ้ย legend ได้140ทุกคน เลขร้อยเลข200คืออันนี้คือได้แค่ skin นะ ยังไม่รวมเอฟเฟกต์อื่นๆ <coughs> แต่ไม่รู้ว่า แบบขอให้ได้ skin legend ก็ได้อะ หมด2,000ปองละ ได้มา45ขาดอีก150ทุกคน จะ2,000ฟองแล้ว 2,000 ฟองแล้วทุกคน อีก100เนี่ย เมื่อกี้มันขึ้นมาเห็นป่ะทุกคน มันขึ้นก่อนกดอ่ะ มันรู้ว่าเราได้เท่าไหร่อ่ะ เออ ใช่ 60 ต้อง2,200ปองเหรอ เพื่อที่จะแลก skin ไฮยา อ่ะ 2,200 2,200 อุ๊ย ไม่นั่นด้วย ทุกคน เราสามารถเลือก เราได้ไฮยาแล้ว หมดไป 2,200 ปอง อ่ะแลกไฮยา ไม่รู้ว่าเราต้องไปต่อกับอุปกรณ์อะไรของน้องอีกไหมไฮยาเตะอ้าบอกแล้วทุกคน 2,200 ปองอ่ะ นี่คือแค่ skin อย่างเดียวสำหรับคนที่โคตรดวงซวยเลยนะ มาดูกันว่าเราจะเก็บปุ่มกงปุ่มกดเพื่อได้เจ้าโคนันมาอีกรอบนึง อ่ะ เดี๋ยวสุ่มหมดนี้เราก็หมดแหละ อ่ะ มาค่ะ ไปกันต่อกับอีก 80 ปองที่เหลือ อุ้ยได้10เนี่ย นายแบบ นายทำให้เราแบบ ว้าวย่าเรามีแล้ว เอาค่ะ มาค่ะ งานปุ่มกดต้องมาแล้ว โคนั้น โคนั้น <laughs> เราอะสูงไหมอ่ะ สูงเนาะ เนี่ย ทุกคนไอเรื่องหนึ่งรางวัลอ่ะ คนอื่นได้แบบ ultimate ได้ limited ได้เราเขียวอ่ะ เราได้ skin เขียวมันเลยได้น้อยเว้ยมันเลยทำให้เราเสียตรงนี้ค่อนข้างเยอะมากเลยทุกคน 10 อ่ะ 10อุ้ยน้องบาส60มา เหลืออีก 45 แต่ตอนนี้เราได้ปุ่มก่อนแล้ว เมื่อกี้ 450 ป่ะ ใช่ป่ะ ที่เราเห็น ทั้งหมดที่เป็นของคิดที่เราจะต้องมีคือ 450 โอ้เนี่ย ดูดิ limited ออกแล้วตัวเดิมด้วยทุกคน อ่ะ อีก 150 ขอให้ได้จะได้ไม่ต้องเสียปองเพิ่ม โอ้ my god 60 อ่ะ เหลืออีก100ทุกคน จะรอดไหมกับ 35 ต้องรอดแหละ เนี่ย มันเหมือนมันรังแกเราเลยอ่ะ มันไม่มี skin ดีๆมาทำให้เราอยากจะกดรับแบบ ถ้าแบบ จริงๆอ่ะ ถ้าเกมมันไอ้นั่นอ่ะ คุณเลือก skin ดีๆเว้ย แบบว่าให้คนอยากได้อ่ะ คนเขาจะได้คูปองไม่พอไปที่จะแบบไอ้นั่นคุณอีก เนี่ยอย่างเงี้ย คือมันสามารถกดแบบ ไอ้นี่ได้เลยแบบ ignore ไปเลยอ่ะ อะไร epic มา แล้วตรงนี้ก็สรุปแบบ โอเค มีแล้วนะคะ อ่ะ ก็มี560ที่ได้มา งั้นเดี๋ยว เราสุ่มเพิ่มอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะได้ ทั้งเซตเนาะ โอเค ก็สุ่มเพิ่มไป อ่ะ <coughs> อ่ะ มาดูว่า มันจะพอไหมอ่ะ มัน อ่ะ 600พอไหม ถ้าไม่นั่น เดี๋ยว มันใช้ตรงนี้ไม่ได้หรอ คือมันต้องกดตรงนี้แยกเป็นใบเดียวอย่างนี้หรอ อ่ะ ตรงนี้การ์ด4ใบ อ่ะ นี่มาดูว่าพอไหม กับ อ่ะ 40อ่ะ เรามาดูกัน โห เท่ากับเราหมดไป 2,300 นะ กับทุกอย่างแบบไม่นั่น ก็เอาเรื่องอยู่ <laughs> มาค่ะ เดี๋ยวเรามาลองแลกกันดูว่าจะแลกพอไหมอ่ะ ลองแลกที่สำคัญก่อนก็คือ ปุ่มกด 60 คิด <coughs> ป้ายประกาศ โอเค 200 แล้วก็ เอฟเฟกต์ตัวนี้ ใช่ไหม เป็นของคิด แล้วก็ อ่ะ ขอบวิบวับ ยืนยัน แล้วก็รูปโปรไฟล์ ยืนยัน ท่าเต้น 40 โอเค ยืนยัน ไป เราก็ไปต่อกันอีกสักนิดหนึ่ง ไหนๆก็เสียมาแล้วก็เอาให้หมดเลย สรุปรวมสุทธิ มาค่ะ 63 ได้เอฟเฟกต์วาร์ปแล้ว เหลือเอฟเฟกต์วิ่งอีกตัวนึง น้องวิ่งมาค่ะ สุ่มแบบไม่ได้คาดหวัง ว่าจะได้นอน อ่ะ แล้วก็ครั้งสุดท้าย แบบ สุ่มเอาให้ครบ 113 ปองเมื่อกี้เราเห็น โอเค น่าจะได้แล้วค่ะ ครบแล้ว โห รอบนี้ได้60แล้วทำไมพี่ไม่เอา60ให้หนูตั้งแต่เมื่อกี้ มาค่ะ ก็ น่า แล้วมันก็ล้อหลอกเรา ทุกคน น่า เห็นปะ มันล้อหลอกเราจริงๆด้วยทุกคน นี่ แล้วเราก็จะได้ครบทุกอันใช่หรือไม่ 200 มา พอแล้วค่ะ ยืนยัน มา ก็จะได้ครบแล้วสำหรับตัว เอฟเฟกต์ มา เนี่ยมันไม่ให้เราอ่ะ อีกนิดนึงเองทุกคน เอาไงดีอ่ะ อีก7 โอเค ไหนๆ มันมาแค่ครั้งเดียวอ่ะ มา เราก็ทุ่มเอาให้หมด เอาให้สุด เนี่ย 98 เห็นปะ มันไม่ออกให้เรา นี่ 4 พอดี มาเลย เนี่ย อีกกี้เรายังไม่มีนะ แต่ว่าเราไม่เอา เราต้องเอาไอ้เจ้าตัวนี้ค่ะ เพื่อมาเอา อ่ะ เป็ดเสร็จแล้ว <laughs> 3,000 ปอง รวมทุกอย่างแบบเกลือ 3,000 ปอง กับอีก 60 ค่ะ เพราะตอนแรกเรามี 4,468 เนาะ ก็ 3,000 ปอง 60 ก็ ถือว่าเราเกลือ อันนี้คือแบบดวงเกลือที่ อยากได้ของที่เกี่ยวกับจอมโจรคิดทั้งหมดเลยค่ะ แล้วเราก็เลือกนี่ไปค่ะ See you next illusion ด้วยความคลั่งไคล้พี่คิดโดยเฉพาะเลย โอเค วันนี้ก็ ต้องขอบคุณทุกคนที่รับชมมาถึงตรงนี้ แล้วก็ไว้โอกาสหน้า เดี๋ยวมาเจอกันกับการสุ่มครั้งหน้า เราจะสุ่มอะไรก็ติดตามชมนะคะ ขอบคุณที่รับชมมากค่ะ ขอบคุณครับ